สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาออกกำลังกายอีกแล้วค่ะ เพื่อจะได้ลดน้ำหนักรักษาสุขภาพตัวเองค่ะ เพราะว่าไม่แน่ว่าอนาคตเราจะเป็นเบาหวานหรือความดัน เพราะว่าครอบครัวตระกูลเป็นเบาหวานค่ะ ก็เลยมาออกกำลังกายนี่วันที่3แล้วนะคะ วันที่2ไม่ได้อัปเดตค่ะ ส่วนแฟนก็มาว่ายน้ำนะคะ
เฟรด
นี่ค่ะแฟนมาว่ายน้ำค่ะ ก็เลยมาถ่ายแกต้องออกกำลังกายขาค่ะ
Swim.
ดูแกแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็มีสาวมาว่ายน้ำด้วยค่ะ ฝรั่งมาว่ายน้ำด้วยค่ะ ก็ไม่ค่อยมีคนมาว่ายน้ำเยอะค่ะ มีแค่นี้นะคะ
อืม
เพราะว่ามีฝรั่งมาน้อย วันนี้วันอาทิตย์ก็คนไทยมาค่ะ นี่ค่ะ ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ